วันนี้วันที่ 18 กรกฎาคมนะครับ วันนี้มาอัปเดตพอร์ตของผมหน่อยนะครับ ว่าวันนี้มีหุ้นอะไร และเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็รายการที่ผมซื้อล่าสุดนะครับ เป็นหุ้นของ MA MA คือ Mastercard นะครับ ก็เห็นมันลงนะครับ ก็เลยซื้อ มาดูกันนะครับว่าตอนนี้เป็นไงบ้าง ตัวแรกนะครับ Apple ราคาเฉลี่ยของผมจะอยู่ที่ประมาณนี่นะครับ ประมาณ 184.54 ดอลลาร์นะครับ ต้นทุนจะประมาณนี้ ทั้งหมดอยู่ในแดนบวกนะครับ บวกมาทั้งหมดประมาณ 4.76% แล้วก็ตัวต่อมาโค้กนะครับ โค้กก็บวกไป 9.8% นะครับ ต่อมาก็ตัว Tesla นะครับ ซื้อไป 9 เหรียญ บวกขึ้นมา 26% อันนี้คือบวกเยอะสุดในพอร์ตนะครับ ตัวต่อมาก็ IBM นะครับ IBM บวกขึ้นมา 3% 3.83 ตัวต่อมาก็ PG นะครับ PG ก็บวกไป 3.3 3.34% ตัวต่อมาก็ Microsoft นะครับ Microsoft ก็บวกไป 18% ส่วน NCMI นะครับ ตัวนี้เป็นหุ้นเล็ก หุ้นอะไรนะ สินค้าฟุ่มเฟือยขนาดเล็กนะครับ ผมก็เห็นราคามันถูกก็เลยซื้อเก็บไว้ทั้งที่ไม่ได้ศึกษานะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ อย่าทำตาม จะซื้อหุ้นอะไรเราต้องศึกษาก่อนนะครับ <coughs> J&J Johnson Johnson นะครับ บวกมา 4% Mastercard Nvidia พากันติดลบนะครับ Kellogg eBay ตอนนี้บวกขึ้นไป 3% CALM ตัวนี้ก็บวกไป 2% แล้วก็ตัวสุดท้าย Visa นะครับ ติดลบไป 1.5 รวมทั้งพอร์ตตอนนี้ 86 เหรียญ ทั้งหมดบวกมา 6%